แน่นอนใช่ไหมนะคะว่าทุกคนก็มีความฝันในการเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่งอยากขยับฐานะไปสัมผัสกับความรวยมั่งคั่งแล้วก็การมีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีแต่ว่าแค่มีวิธีการเก็บเงินอย่างเดียวก็อาจจะยังไม่พอนะคะในบทความนี้นะคะได้รวบรวมสิบเทคนิคที่จะช่วยให้คุณสามารถเก็บเงินก้อนใหญ่ได้ง่ายขึ้นเพิ่มพูนทรัพย์สินที่มีอยู่แถมยังมีทริคสำหรับการลงทุนแล้วก็บริหารเงินเล็กๆน้อยๆที่จะเพิ่มโอกาสรวยให้กับคุณเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเทคนิคจะมีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะตั้งเป้าหมายให้ชีวิตค่ะ ใครๆก็อยากที่จะรวยทั้งนั้นใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าสิ่งแรกที่ควรทำก็คือการตั้งเป้าหมายว่าทำไมเราถึงอยากรวยนี่เองค่ะเช่นเราต้องการเก็บเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อทำการซื้อบ้านหลังแรกซื้อคอนโดอสังหาริมทรัพย์หรือว่าซื้อรถเป็นต้นนี่เองค่ะโดยการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนก็จะช่วยทำให้เราสามารถมองเห็นภาพรวมของเงินที่จะต้องเก็บได้ค่ะโดยการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนก็จะช่วยทำให้เราสามารถมองเห็นภาพรวมของเงินที่เราจะต้องเก็บได้นี่เองค่ะนอกจากนี้นะคะการตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับจำนวนเงินที่เราต้องการจะออมเนี่ยก็ถือเป็นพื้นฐานที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะบางคนอาจจะมองว่ามีเงินแสนนั้นเท่ากับรวยแล้วนะคะแต่บางคนอาจจะมองถึงเป้าหมายที่ไกลกว่านี้นะคะยังไงก็ตามนะคะไม่ควรกดดันตัวเองมากจนเกินไปเพราะว่าอาจจะส่งผลต่อสุขภาพจิตเราได้ค่ะแนะนำนะคะให้เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆแล้วค่อยไล่ระดับไปใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าค่ะสอง มีวินัยทางการเงิน การออมเงินก็คือหนึ่งในวิธีที่จะทำให้เรานะคะสามารถออมเงินได้อย่างเป็นระบบ ทั้งนี้นะคะขั้นตอนแล้วก็วิธีการออมเงินอาจจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละคนนะคะ เช่น บางคนอาจจะเลือกออมเงินผ่านบัญชีเงินฝากที่ให้ดอกเบี้ยสูง หรือบางคนอาจจะเลือกใช้ตารางออมเงิน โดยกำหนดเป็นตารางแบบรายเดือนหรือว่าแบบรายปีนี่เองค่ะตัวอย่างการใช้ตารางการออมเงินนะคะ สมมุติว่าหากเรามีรายได้ต่อเดือน สามหมื่น บาท และต้องการออมเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สามารถทำตารางออมเงินแบบรายเดือนโดยกำหนด สามสิบ ช่อง ช่องละ หนึ่งร้อย บาท หรือทำตารางออมเงินแบบรายปีโดยกำหนด สิบสอง ช่อง ช่องละ สามพัน บาท หากเราเก็บเงินตารางทุกๆวันนอกจากเงินก้อนที่เราจะได้แล้วนะคะ สิ่งที่ดีกว่าก็คือเราจะมีวินัยทางการเงินติดเป็นนิสัยนี่เองค่ะ แล้วก็ยังส่งเสริมให้เรามีโอกาสรวยขึ้นในอนาคตอีกด้วย สาม ลดการสร้างหนี้ ใครที่เงินไม่พอใช้เพราะว่ามีหนี้สินจากการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หากไม่ลดการสร้างหนี้ในตอนที่ยังทำได้ หนี้เหล่านี้ก็จะกลายเป็นภาระทางการเงินในระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะควรเริ่มจากการหยุดสร้างหนี้เพิ่มค่ะ และเมื่อได้รับโบนัสหรือเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งแล้วก็ควรทยอยจ่ายหนี้สินที่มีให้หมด โดยไล่ระดับจากการปิดหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงไปจนถึงหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำ เมื่อชำระหนี้จนหมดแล้วนะคะค่อยเริ่มเก็บเงินตามแผนที่วางไว้ก็ยังได้ค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะช่วยให้คุณบริหารเงินเก็บได้ง่ายขึ้นค่ะ สี่ ใช้แอปพลิเคชันรายรับรายจ่าย ตัวช่วยในการบริหารเงินให้เป็นระบบยิ่งขึ้นก็คือแอปรายรับรายจ่ายค่ะ แอปพลิเคชันเหล่านี้นะคะก็ถือเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะในการติดตามพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเราเองค่ะ เพื่อให้เราเห็นว่าเราใช้จ่ายกับค่าอะไรมากที่สุด หากเสียเงินไปกับสินค้าฟุ่มเฟือยมากจนเกินไปนะคะ ก็จะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินได้อย่างทันนะคะ เพิ่มโอกาสที่จะทำให้ตัวเองรวยขึ้นจากพฤติกรรมการใช้เงินที่เหมาะสมกับรายรับค่ะ ห้า ศึกษาการลงทุน การลงทุนก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่สามารถช่วยให้สถานภาพทางการเงินเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เพราะว่าสามารถเพิ่มมูลค่าทางการเงินได้ในระยะยาว หรือเป็นการใช้เงินต่อเงินให้เป็นประโยชน์นี่เองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณมีเงินเย็น การเลือกเงินออมกับธนาคารออมทรัพย์ที่ให้ดอกเบี้ยสูง หรือจะเป็นการศึกษากองทุน หรือหุ้นความเสี่ยงต่ำ เพื่อให้เงินงอกเงยขึ้นจากเงินเดิมที่มีอยู่นี่เองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีแนวคิดในการต่อยอดเงินให้รวยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ คนรวยหลายคนนะคะอาจจะซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อหารายได้เพิ่มเติมจากการปล่อยเช่า เช่น ปล่อยเช่าคอนโด ปล่อยเช่าบ้าน หรือปรับแต่งเป็นเกสต์เฮาส์เป็นต้นค่ะ รอรับ Passive Income แบบรวยๆได้เลยค่ะ หก หาอาชีพเสริมค่ะ ผู้ที่อาจจะไม่ถนัดกับการลงทุนหรือว่ายังมีเงินทุนไม่มากพอนะคะ เราขอแนะนำให้หาอาชีพเสริมหากยังพอมีเวลาว่างจากการทำงานหลัก ไม่ว่าจะเป็นงานที่สามารถทำได้แบบออนไลน์หรือว่า on-site ซึ่งแบ่งเป็นงานที่มีกะหรือสามารถทำเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ เช่น บาริสต้า เขียนบทความ ขายสินค้าออนไลน์ หรือยูทูบเบอร์เป็นต้นค่ะ โดยการหาอาชีพเสริมนี้นะคะ ก็ถือเป็นการหาแรงบันดาลใจให้กับการเก็บเงิน เพิ่มความรวยนอกจากนั่งทำงานในออฟฟิศเช่นกันค่ะ เจ็ด ทำธุรกิจส่วนตัว หลายคนอาจจะสนใจในการเพิ่มความรวยด้านการทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ และมือใหม่ควรลงทุนอะไรดี อย่างแรกเลยนะคะ ก็ควรวางแผนเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็สถานที่ในการทำธุรกิจให้ดีเสียก่อนนะคะ เช่น ขายของออนไลน์ดีหรือไม่ หรือเริ่มจากขายอะไรดีหน้าบ้านที่ง่าย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงทุนสูง หลังจากที่ได้คำตอบแล้วนะคะ ก็สามารถออกแบบธุรกิจของตนเองให้เข้ากับแนวโน้มของตลาดที่หลายคนรวยขึ้นได้จากการทำธุรกิจของตัวเองค่ะ แปด เพิ่มพูนความรู้ การเพิ่มพูนความรู้ไปสู่ตำแหน่งการงานที่ดียิ่งขึ้นก็คือสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ใครที่ทำงานเงินเดือนหลักหมื่น และอยากก้าวไปสู่อาชีพเงินเดือนหลักแสน นอกจากการนั่งขอพรเรื่องงานแล้วนะคะ การหาคอร์สเรียนรู้เพิ่มเติมเพิ่มความรู้ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ เพราะหนึ่งใน mindset ของคนรวยก็คือการไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ยิ่งในปัจจุบันนะคะ ที่คอร์สเรียนออนไลน์มีอยู่มากมายให้เลือกเลยค่ะ การที่จะ upskill เพื่อเปลี่ยนตำแหน่งทำได้ไม่ยากอย่างแน่นอนค่ะ เก้า ศึกษาเกี่ยวกับการลดหย่อนภาษี หากคุณเก็บเงินได้ต่อเนื่อง แล้วก็มีผลลัพธ์ที่งอกเงยยิ่งขึ้นนะคะ ภาษีที่จะต้องจ่ายก็มากขึ้นตามไปด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การลดหย่อนภาษีจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์จากการใช้เงินสูงสุด ยกตัวอย่างเช่น การลดหย่อนภาษีกองทุนรวม เพื่อการเลี้ยงชีพ การลดหย่อนภาษีจากการบริจาค การลดหย่อนภาษีจากค่าใช้จ่ายเพื่อการศึกษา หรือการลดหย่อนการจับจ่ายใช้สอยในห้างสรรพสินค้า สิ่งเหล่านี้นะคะ นอกจากจะเป็นการลงทุนที่จะทำให้เงินของคุณงอกเงยขึ้นมาแล้ว ยังช่วยให้คุณลดหย่อนภาษีที่ต้องจ่ายในช่วงสิ้นปีลดลงอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือแนวคิดก้าวสู่ความร่ำรวยที่คุณเองก็สามารถทำตามได้นะคะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้เทคนิคเพิ่มโอกาสรวย ที่สามารถนำไปปรับใช้กันได้จริงไม่มากก็น้อยนะคะ ในส่วนของบทความนี้นะคะ ถ้าใครมีความคิดเห็นนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ อุ้มรออ่านความคิดเห็นของทุกคนอยู่นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ